มีแต่จีจีทั้งนั้นเลยวันนี้
หลังจานด้วย นี่อุดผง
อุดผงนะครับพี่
หลังจาน
โอ้ย อาจารย์หลวงพ่อปานบางนมโค ที่สุดแห่งยุคแล้วครับพ่อสุ่นบางปลาหมอ คนลุกดูทุกคืนครับ ถึงไม่ได้เช่าแต่ได้ความรู้คุณภาพ
ขอบคุณครับพอเวลาเป็นเนื้อพ่อสุ่นเนี่ยเขาก็จะเก่าเลยไปถึงไปยุคนู่นน่ะ โหเราดูสิ คุดใหญ่คุดสวยด้วยนะ
อบอุ่นครับผมครอบครัวสันขวานพี่ปาริเวศ
ครับพี่บริเวณนี่คุดใหญ่คุดสวยด้วย ผงเดียวกับผงพ่อปานเลย เพราะเป็นอาจารย์พ่อปาน
สุดจริง
นี่หลังจานด้วย
ที่คุดทรงพลังพี่จีรศักดิ์สิทธิธร
ใช่ แล้วผมบอกเลยว่าพ่อปานองค์เป็นล้านนะนี่คือศิษย์พ่อสุ่นพ่อสุ่นต้องสุดกว่าพ่อปานเพราะเป็นอาจารย์ ปู่ปานด้วยคุณโสคันเนี่ยพายเรือมานะลูกศิษย์แต่พายเรือผ่านวัดบางปะหมอเพราะต้องไปทำให้น้ำน้อยไง
ใช่
ปู่ปั้นเนี่ยพี่กุลโสคันอาจารย์พ่อจง พ่อจงที่สุดนะ
สุดพี่
พ่อสุ่นบางปะหมออาจารย์พ่อปาน
โอ้โห
ปรากฏว่าลูกศิษย์อ่ะพายเรือไปต่อไม่ได้
ทำไงอะพี่
นะปู่ปั้นเนี่ยท่านก็นั่งหลับตาอยู่หลังก็บอกหลวงปู่เรือไปต่อไม่ได้ หลวงปู่ปู่ปั้นก็รู้แล้ว ว่าพ่อสุ่นนะแกล้ง
อ๋อ
พ่อสุ่นก็นั่งตำหมากอยู่ข้างบน ปรากฏว่าที่ตำหมากพ่อสุ่นก็ตำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห สุดจริง เหมาะกับเจ้าคุณนายคุณ เนื้อนี้เป็นอะไรก็แท้สันขวานสอนให้ดูพระเป็น
ก็อันนี้จะเก่ากว่าพ่อปานถ้าคุณดูนะ เนี่ยเพราะเป็นพ่อสุ่นจะเป็นอาจารย์พ่อปานพิมพ์ครุฑครุฑใหญ่ด้วย
ข้าราชการแขวนดีนักแล
ใช่แล้วมีอำนาจก็บอกเวลาเจอเสาตกมันอะไรหรือเข้าป่าให้แขวนเหรียญบาทมีหลังตาครุฑไป
2 นาทีเลย ได้ครับครับ
นะพ่อปานเนี่ยคุณไปอ่านประวัติพ่อปานนะเรียนกับพ่อสุ่นนะพ่อสุ่นให้ท่องนะมะพาทะไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับจนสะเดาะกุญแจได้ ตอนแรกสะเดาะไม่ได้ท่องแล้วไปแล้วกลับจนท่อนสะเดาะกุญแจได้แขวนไว้10 ดอกก็สะเดาะได้10 ดอก
โอ้โห
พ่อสุ่นบอกอ้าวคุณสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วก็ให้ไปต่อวิชากับปู่จีนวัดเจ้าเจ็ด แล้วก็ให้ไปต่อวิชากับ นะพ่อเนียมวัดน้อย ถ้าพ่อสุ่นมีเหรียญนะผมบอกเลย เนี่ยเบญจภาคีเมืองไทยถ้าพ่อสุ่นมีเหรียญนะ2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
เนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอหรอกครับวันนี้มาเจอ นี่
พิมพ์เริ่มไปแล้วนะครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก
เห็นไหมเนื้อนี่จะกล่าวว่าปานเนื้อไปโอ้โหถึงไปยุค นู่นน่ะ
นง
นะเพราะโหน่งเพราะเงินบางคารนู่นน่ะ
10,000 บาท เวลาเดินแล้วมาที่ 10,000 บาทแล้วนะครับเปิดแรกครับ
แล้วสำคัญหลังจานด้วย
โอ้โห
อุดผงแล้วหลังจาน
มาที่ 10,000 บาทครับเปิดแรกครับ มาที่ 10,000 บาทแล้วมาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ผงเดียวกับพ่อปานเลยครับ พ่อปานองค์เป็นล้านพ่อสุนอาจารย์พ่อปานแล้วพบน้อยมาก
อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 12,000 บาทแล้วสวยทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงคุดอำนาจ พ่อปานให้ความศรัทธาและนับถือพ่อสุนมากๆครับ
ต้นนั้นอาจารย์นั้นเอาว่าทั้งอยุธยาพ่อสุนเนี่ยยกเป็นปรมาจารย์ผมจะบอกให้
โอ้ มาที่ 15,000 บาทครับราคาสุดท้ายหลวงพ่อสุนนี้แหละครับ พี่เสกใบไม้ให้เป็นปลาให้ช่างที่มาสร้างโบสถ์ทำอาหารกินท่านสุดยอดพระเก่งเมืองเก่า มาที่ 16,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 16,000 บาทมาที่ 17,500 บาทแล
คือ้ตอนนั้นน่ะช่างมาสร้างโบสถ์ไง
ว
แล้วช่างก็นะอยากกินปลาแต่เห็นปลาว่ายอยู่ในน้ำพระสุนบอกไม่ต้องหรอก นี่นะถ้าอยากกินน่ะเดี๋ยวฉันให้ เนี่ยพอสุนก็เอาปลามาให้ชาวนะช่างก็กินปลาก็กินกันอร่อยอร่อย พอกินเสร็จก็งงว่าทำไมตอนเช้ามาถ่ายแล้วเป็นสีเขียว
ใช่
เนี่ยสุดท้ายไปเวลาเสร็จแล้วพ่อสุนถึงบอกว่า นั่นแหละก็ ใบไม้เสกเป็นปลาให้กิน ก็แปลกใจว่าทำไมเกี๊ยก็กินได้เหมือนกับปลาปกติ เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามนจินดาครับ
ราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาทที่พี่หนุ่มขาดเด็ดครับมาที่ 18,800 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่มานะอยู่ที่พี่มานะนะครับ 18,800 มาที่
ต้องบอกว่า
19,000 บาทครับโทษครับ
คุณสอน
โอ้โห
อยากให้คุณสอนว่าที่อยุธยาเพราะสุนไม่ได้ถูกนะครับ ที่อยุธยาเพราะสุนไม่ได้ถูกนะผมบอกเลย
มา 19,000 บาท
แล้วคุณแขวนพ่อปานเนี่ยองค์ละเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ นี่คืออาจารย์พ่อปานครับ
มา 19,200 มา 19,500 บาทครับต้องมีครึ่งแสนอยู่ที่ 19,500 บาทมาที่ 20,000 บาทมาที่ 25,000 บาทที่พี่ตูนตูนครับสวัสดีพี่ตูนตูนด้วยอยู่ที่ 25,000 บาทราคาสุดท้ายครึ่งแสนยังไม่แพงพระเก่งขนาดนี้
ทั้งอยุธยาเนี่ยเขายกให้พระสุนคือเป็นปรมาจารย์นะ
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,500 ที่คุณอาทวีครับปิด
เอาละครับ
ไปแล้ว
โอ้นี่เฉือนไป500
ปานนาเค้กโอ้โห 500เป็นเหตุสังเกตได้ ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 25,500 บาททวนพี่ชาติพลมา275 ไม่ทันครับ
พี่จะมา 27 นี่ไล่กันมาเลยครับ
เดือดจริง
โอ้ครับก่อนกับว่าปิด255
เดือดจริงยินดีด้วยครับอาทวี เป็นพ่อสุ่นบางปลาหมอครับพี่หนุ่มขาเด็ดบอกว่ายินดีด้วยครับ